สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนจ้า สบายดี ยามเช้าเช้า ยามเช้าเช้าของวันพุธเนาะ เอ้า เพลงแล้ว <laughs> ไผเปิดบัดนี้ <laughs> มื้อนี้สองแม่ลูกเราก็สิพาป้าลุงมาเบิ่งอีแม่เพิ่นใส่ฟุ
ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ย
สิปุ๋ยให้ดอกกุหลาบ แนะนำ อ่า ขออันนั้นแหน่เด้อลูก มันบ่เป็นดอกนี่นะ ดอกกุหลาบนี่สิเอาหยังให้ใส่ นี่
มันบ่เป็นดอกเนาะ มันเป็นเครือใหญ่เลย
แนะนำมาหยังมันบ่เป็นดอกนี่ ปกติน่ะอยู่อันนั้นน่ะมันต้องเป็นดอกแล้วนี่ค่ะ อือ
อ้างดอกไม้อีกแล้ว <laughs>
อ่า นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นดอกนี่จักสิเอาหยังใส่ ปุ๋ยก็ใส่อยู่ได้ปุ๋ย ปุ๋ยหมากปุ๋ยอันนี้น่ะ นี่เด้ ห่วย
บ่รู้ทางพู้นเอิ้นหยังเนาะ เราเอิ้นปุ๋ยหมาก
อือ
เราต้องหาอันนั้นมาให้มันก่ายขึ้นติแม่
ฮะ
หาไม้มาให้มันก่าย
หาใหม่เนาะลุงเนาะ
ซั้นเราไปขุดอยู่พู้ อยู่ข้างข้างพู้ทางพู้นมันจั่งขึ้นทัน อันนี้ผัดเราผัดมาขุดอยู่แต่ทางพี้
โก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 อ๋อ ยอดงามอีหลีตัวนี้น่ะ
แต่บ่เป็นดอก
เออ โกโกโก โอ้ แม่สิหาไม้มาเฮ็ดอันนี้ให้เลาแล้วนี่
เอ็ดข้าง เอ็ดไปเลยมันขึ้น
โกโกโก โกยอ๋อ
เห็นบ่ ไหนเบิ่งมันบ่เห็นนะ พู้
กุหลาบยอมมีน้ำพี่น้อง อื้อ เจ้าเคยเห็นเขาเอาพะโล้เซอร์มันจังเป็นดอกนี่พ่ออุ้ย
อันไหน
กุหลาบนี่นะ
อยู่หั้นน่ะมันออกดอกเนาะ
มันต้องได้แยกได้มันหุบกันนะมันบ่ได้ออก
โอ้มียอดบางใหญ่บางใหญ่เฮ้ยแต่ว่าบ่เป็นดอก
เอ้ามันเจ้าบ่แยกมันออกเนาะมันหุ้มกันอยู่มันบ่ออกได้ตรงกลาง
อืม
นั่นนะเอามากล้วยกับมันมะพร้าวมาห่อยนะ
อันนั้นได้อันบ่ส้มได้เราว่าว่าให้ อ่าคำคูณเฮือนเราเด้
เออ
เราห่อยอยู่ในหั่น
เออผสมนะ
เออ
ละเลยนะ
เราต้องแบ่งได้เนาะ
เดี๋ยวว่า
เราไปค้ำคูณเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ต้องมา
เงินเสี่ยว
คืนแน่
เออว่าไปใช้แล้วว่ะเพราะว่าโอ๊ยเห็นเพิ่นว่าว่าไปสั่งข้าวปุ้นว่ะ
ว่าสิไปสั่งกระปุ้นเสี่ยวโตนำเลยไปกินเบียร์นำเขาเลย
<laughs>
เรายังว่าอยู่ อิ อีแม่เอา เอามะพร้าวมาแต่ไส มีทั้งมะพร้าว มีทั้งอันนั้น
อันเจ้าของห้องเบอร์สามที่เพิ่นไปขึ้นเฮือนใหม่เด้ลูก
อ้าวแม่จับออกในกระถงขนมฮะ
เพิ่นขึ้นเรือนใหม่แล้วเพิ่น
หยอกหยอกกันหยอกกันจังได๋ก็กัดกันแล้วครับเบิ่งเด้อ อีหวานนี่ว้าตะโพดอันนี้แพ้มันขนาดเลย
อันจักแม่นหมาไผมาอีกแล้วนี่สีหั้นเป็นแนวนั้นหั้น
แม่น เอ้ยมาสะโอนเออบ่แม่น
บ่บ่บ่แม่นโอบะแน่น่ะเด้ๆๆๆ
โอบบ้าแหละมากินข้าวนำความมื้อเช้านี่ค่อยเก๋อ
มันมาอยู่
ข้าวเปะเต็มถ้วย เก๋อมัน สิ่งกันกินสิ่งกันไปสิ่งกันมาบ่อิ่มซ้ำบ่
ฮึ มันมีเป็นได้ล่ะน้อยเอ้ย
หลายคนน่ะนะ
เอาซุงบ่แม่นหมากมันดอกแนวนี้ฮะ
เป็นหยังซะ
สิเป็นพางสิเป็นอันนั้นมันแหละ
อ๋อ
มาข้อยเป็นมือกลองเด้อบัดนี้เด้อ ให้ <laughs> แต่ละเช้าก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็เอื้อละน้อยข้างหดข้าวล้างถ้วยล้างหยังแล้วแล้วก็มาหาดอกไม้นี่แหละ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย มาอยู่นี่ก็คือว่าเห็นสีเขียวสีขาวแหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง ใครกว่าตัวเองบ่มา โหดต่อพี่น้องเอ้ย
หนำมีมองมันแตก
ต้นมะเขือพี่น้องเอ้ย ประมาณเจ็ดแปดต้นนี่แหละพี่น้อง อ่ากาไฟแม่ว่าสิจูดขี้เหงื่อนี่เนาะ ต้นมะเขือ ต้นนี้แฮ่ง <laughs> เป็นดอกเลย ต้นยังน้อยๆหนึ่งเป็นดอกเลยพี่น้อง ต้นมะเร็น หน้าห้องเราจักหน่อยก็ได้ห่มแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นถั่ว อ่า ต้นถั่วกบนี่ก็ใหญ่แล้ว ตัวนี้เราเอาใส่อันนั้นก็ได้ลูก ใส่ท่อก็ได้
ตอนนี้เนาะ
โดย หมู่มารับแล้วเอื้อละน้อยเพิ่น โกะต้นม่วงแม่กำลังใส่ปุ๋ยนั่นนะลูก บ่ต้นม่วงตัวนั้นฮะมันเป็นหมากอะลูก
มันมีหอดดิ
ฮอด
มื้อนี้มันเกิดเจี๊ยบ
ต้นมะยมนี่แม่เด็ดอันนี้ออก เพื่อจะให้มันอันนั้น เพื่ออยากให้มันแตกแหนงหลายแหนงพี่น้อง ต้นมะฮุ่งนี่จักสิเป็นตัวผู้จักเป็นตัวแม่ ยังบ่เห็นดอกเห็นหยังออกมาเลย จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อบ่มีเวียกมีงานหยังหลาย รดดอกไม้ เกือปูเกือปลาไปจั่งซี้แหละ อือฮึ เพิ่นอยากนะ
ถอดตีนแหละตีนเปิน
<laughs> โอ้เพิ่นเป็นฝูงเลยพู้เพิ่นแล่นนำหลังนางบุญรอดแล่นนำหลังหมู่
เจ้าตัวหนึ่งเอามาแต่ใส่สีสีออกเท่าๆหน่อยหนึ่ง
ตัวใหญ่ ใช่ตัวใหญ่ นี่ดอกบัวพี่น้องเอ้ยคิดว่าเพิ่นน่ะตายแล้ว แม่นางใหญ่ก็เลยตัดสินใจว่าโอ๊ยบ่ถิ้มมันดอกเหง้ามันน่ะมัน มันอยู่ในขี้ตมเด้พี่น้อง ถ้าใจบ่หนักแน่นนี่เพิ่นบ่ได้เกิดซ้ำบัว บัวหัวนี่ เพราะมันเปื่อยมันเน่าเบิด เปื้ออ่าใบมันหั้นเปื่อยพี่น้องเอ้ย นี่คือว่าโอ๊ยถิ้มบ่หรือแนวใด
คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทแหน่เด้อจ้า <coughs> ขอลาไปก่อนจ้า
<laughs> เสียงตอนเช้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย